เยี่ยมปักหัวเงี้ยเลย
อย่าเป็นนะครับ ระวังด้ามนะ
ครับครับหยุด
อ่า
อ่า แก้กรรมบริหารกรรมครับผม
แก้กรรมบริหารกรรม
ครับ
อ่า อันนี้คมจริงของจริง
สา อ่าขอ
ของจริงของจริง
โอ้โห
ของของจริง
คมคมมากเลย
เอาไว้ฟาดหลัง
โอ้โห
เออ นี่นี่นี่ที่ที่เมื่อคืนน่ะเมื่อคืน
เออ ขอขอขอออกออกอ่า
เอาขอชักขอชักยาวนิดนึง
อ่าอ่าชักชักผมผมขอลูกคมสาธุขออนุญาต
คือไปพิสูจน์บาง
เริ่มเลื่อน
โอ้โ
คนบอ
นะครับเรา
ห
กว่าของเล่นของเล่น
อ่าอันนี้คมจริง ๆ นะครับ เนี่ย เอากระดาษมานี่เข้าเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดให้
ผ่านเลย จะมีกระดาษทำให้ดู
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันพิสูจน์
อันนี้นะครับจะฉีกกระดาษให้ดูนะครับอ่า
กระดาษให้พิสูจน์
พิสูจน์ว่า
ว่าว่าคมจริง
อ่าดาบเนี่ยคมจริง ๆ นะครับ ที่ที่ปกติอ่ารูปรูปรูป
จะรูปจับเดี๋ยวนะ
อ่า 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 ครับโอ้โห
อย่างนี้แหละ
เป็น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 หมอดูไหมหรือว่า
คม
เอ่อก็
ไม่ใช่
เออใช่อ่าเนี่ยเนี่ยคม
ก็ก็มีมีมีหมอดูด้วย
ใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมผมว่าแล้ว
ทำนะทำนะ
ใช่ครับ อ่า อ่า
อ่า
อ่า อันนี้อันนี้สองมือ อ่า ต่อไปมือเดียวให้ดูมือเดียวนะครับ
อ่าให้จับให้จับอ่า
อันนี้นี่เออเดี๋ยว
ต้องต้องสองมือเพราะว่ามันหนา
มันต้อง เอ่อ
เนี่ยเนี่ยจับอย่างอย่างเนี้ยนี่จะแล้วแล้วดูนะดูดูตรงข้างหน้าคมไม่คมก็รู้แล้วนี่เห็นไหม
กระดาษมันหนานะครับอ่า อ่าครับ อ่าฮะ
เห็นไหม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 คมไม่คมรู้เลยไม่มีฝั่ง
ครับนี่นะครับ
เนี่ยลงข้างหลังผมอันนี้แหละเมื่อกี้
อ่าเนี่ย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 นั่นนั่นขอขอดูขอดู
อ๋อนี่ อ่านั่นนะ
อ๋อเป็นร่างใช่ไหม
อ่า
โอ้ดูดู
อ๋อนี่ครับโอนไปเมื่อกี้นี่นะครับโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเอามีด มีดใส่นี่นะ ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหรอยเลือด โอ้นี่คือรอยเลือดของนี่นะครับ
เดี๋ยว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 ให้ถือให้ถือว่า
อันนี้อันนี้เลยครับนี่ของผมอันนี้
เอ่อให้ให้ถือเดี๋ยวช่วยช่วยถอดเสื้อนิดนึง
โอ้โห หนักหนักหนักด้วยนะครับ เนี่ย
เอ่อแล้วแล้วตะกี้ที่ทำยังไงท่านั้น
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ถามพี่เลี้ยงผมไม่รู้ทำยังไง
โอ้ไม่รู้นะเอาตามมาข้างหลังอีกหนึ่งอ่ะ
อ่าอืม
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยแล้วให้เห็นให้เห็น
อ่าอ่าครับ
ให้เห็นให้เห็น
อ่าอ๋อ
อ่าถ่ายว่าเวลาฟาดอะฟาดข้างหลังนี่
โอ้ ครับ
ฟาดจริง ๆ นะของคมคมๆนี่ฟาดจริงๆอะไม่มีเลือดออกด้วย
อืม อืม อืมครับ สาธุสาธุสาธุเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้อ่าผมถามต่อในคลิป อ่าทรงทรงขององค์อะไรอะครับ
จงตันเงินสวยครับ
จงตันทงซวย ถ้าหากว่าแต้จิ๋วเราอะไรเดีย
อ่า
องค์พ่อนาจาซาไทจื้อ หรือว่าลีโลเฉียอ๋อ
แต่ถ้าชื่อรับยศก็จะจงตันงวนสวย
โอ้
ชื่อรับยศนะครับ
คือคืออันนั้นเป็นอ่าจักรพรรดิแต่งตั้งให้
ครับครับ
ใช่ครับใช่
อืม
อ่าเป็นตำแหน่งแต่ง
อ๋
ใช่ใช่ครับ
ตั้งให้ท่านเป็นขุนศึกของท่าน
อ อ่า เดี๋ยว พิมพ์เข้ามาแก้กรรมบริหารกรรมครับ
อ่าผมผมได้ไปดูมั้งอ๋อเป็นช่อง
อ่าได้ครับได้ครับครับ
YouTube ใช่ไหมฮะ YouTube อ๋อได้
แล้วเรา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 จะเผยแพร่
ครับครับเดี๋ยวเผย
ได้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 
ถ้าถ้ามีครูนะ
แพร่ ครับ ของผมเผยแพร่นี่ผมก็จะขึ้นของพันทิปนะครับ อ่า นี่เลย อืม
ผมไหมผมไหมผม
รอดูเลย อืม
ผมไหม
อย่าอย่าคุกเข่าครับผมบาปผมบาป
ครับครับครับไม่ไม่ไม่ฮะไม่ฮะผมขออนุญาตเจ้า เพราะว่าตามมารยาทต้องขออนุญาตเจ้า เอาวะเอียสุเอาวะเอีย ใต้เสียงสมคุณคือขอความเมตตาจากท่าน ท่าน ไปโปรดคนอื่นบ้าง <laughs> คนที่เขาเข้าไปดูก็จะได้กุศล
อืม
ขอยืนเลยขอยืน
ครับ อะเอาเลย
ขอยืนแล้วขอถอดเสื้ออีกหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
ขอถอดเสื้ออีกหนึ่งจะได้เหมือนกับต้องที่เขาจะจะจะไปถ่ายตรงนั้นไหม
ฮะ
เอาถ่ายตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับตรงนี้นะอืม
เสื้อ
อืม
เออแล้วจี้จี้นิดนึงอะพอพออันนี้หนึ่งหนึ่งท่าเนาะท่าที่สองก็จี้ออกมาว่าเออมีลวดลายยังไง
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ เอาเอาออกมา
เออ
อ๋อ
แล้วก็จะถือแส้ทำยังไงทำท่าตรงนี้เนาะขออนุญาตท่านขออนุญาตท่านเมตตาท่านเมตตาเออนี่จะได้ช่วยกันเผยแผ่
พี่ไม่ได้ลงไทยรัฐใช่ไหม
เออ
อ๋อเขาแชร์เขาเคยเอาของผมไปลงครับ
เออไม่ใช่ไทยรัฐเขาเขาโพสต์ด่ากัน พระพระพระอะไรไม่รู้วันนี้เหรอเดี๋ยวกี่ปีเดี๋ยว
อ่าอ่าตรงนี้ครับครับอ่า
อืม
นี่ก็ได้นะ
ถูกต้องถูกต้องครับอันนี้ก็จี้ออกมา
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ท่านี้จะท่ายังไงอ้าวทีนี้แล้วแล้วก็บอกแล้วว่าเป็นพระ
ครับ อันนี้อ่าท่านเชิญองค์อะไรครับ
จงตังเงินสวยครับ
อ่าตาทองสวย
จง ใช่ครับ
อ่า เพราะอะไรถึงว่ามีมีเหตุการณ์อะไรถึงถึงทรงท่านท่าน
อ๋อเมื่อสองพันสองพันห้าร้อยยี่สิบหกผมประสบอุบัติเหตุรถชน
ว่าเราศรัทธา อ๋อ
แล้วก็หมดสติไปสามวันสามคืน แล้วก็พาที่บ้านพี่ชายส่งก่อนสองพันห้าร้อยยี่ห้าแต่ว่าจริงๆบ้านบ้านอะเป็นคนนครศรีธรรมราชไม่ใช่คนภูเก็ต
ใช่ อ๋อ
แต่พ่อเขาก็เขาไม่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้สมัยก่อนแต่ว่าพอดีเกิดเหตุการณ์กับผมด้วย
อ๋อ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านหายถูกขโมย
โอ้
แกก็
เลยมาขอท่านช่วย
อธิษฐานว่าใช่แกบอกว่าถ้าอยากให้แกกินเจ แกขอรถคืนแล้วกัน
อ่า
รถก็หายไปประมาณห้าเดือนแล้ว แกคิดว่าไม่ได้คืน
โอ้ โอ้
ถึงพระก็ส่งแล้วก็บอกว่าถ้ากินเจครบเก้าวันแกจะได้รถคืน
อ่า
พอวันที่สิบก็ได้มอเตอร์ไซค์คืนแกก็นับถือตั้งแต่นั้นมาเลย
อ๋อได้ ตั้งแต่นั้นมา
ครับ แล้วก็ผมก็สอนตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
โอ้โห
ตอนนี้สี่สิบแปดแล้ว
นี่โตโตโตสี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม อืมครับสาธุ
ครับ
สาธุสาธ
นี่เป็นผ้ายันประจำองค์
ุนะฮะอืม
เออนี่
ครับ
จะมีเหตุการณ์แล้วให้เขาดูว่าคนของจริง
เออ
ๆ
อ่าครับ
ประสบอุบัติเหตุกับตัวเองแล้วจึงมานับถือ
ครับ
อืม
นับถือท่านแล้วท่านช่วยมา
อืม
ครับ
อ่าตลอดสี่สิบสี่สิบเจ็ด
ของหายมักจะได้คืนนะครับ
ใช่ใช่
เนาะ
ขอแกแล้วจะได้คืน
เจ็ดปี สี่สิบเอ็ดปีแล้วที่นับถือมา
อ่าครับ อ่า ชายเซินกงนะครับ หรือชายสิงเอี้ยะนะที่ท่านทรงทรงมา ทรงมาได้กี่ปีแล้วครับ
เอ่อตั้งแต่ 2526 ครับ
โอ้โห
หลายปีแล้วตั้งแต่เป็นหนุ่ม
ผมเกิดสองห้าสองห้านี่สองหกนี่
ครับตอนนี้
อะครับครับอันนี้
สี่สิบสี่สิบปีนะ
อันนี้ท่านจะถือยังไงฮะ จะใช้ยังไง
อืม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
อันนี้ก็คือไว้เวลา
เออเวลาเป็น
เวลาคนมีเคราะห์มีอะไร
อ่า
ท่านจะช่วยปัดเป่าก็เหมือนตะบัดอย่างนี้แล้วก็นี่ก็
อ๋อ
อืม
อ๋อ อันนี้หมายความว่าเป็นปัดเป่าข้อไป
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ขอความเจริญรุ่งเรืองเข้ากับ
ให้ให้เข้ามาหาเป็นมงคลเป็นมงคล
ให้ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมขอคุกเข่าแล้วก็ให้ทำเป็นตัวอย่างครับ
นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ผมไม่ได้มุงนะครับ
อ่าอ่าอ่าได้ ได้ได้ได้
ครับครับครับ
อืม
ครับขอพวกเรา
นี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้นี่ประมาณนี้คือก้องเวลาก้องมาเขาจะทำประมาณนี้
อืมอ๋อ
อันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ
อ่าอ่า
ไอ้เยี่ยมพอพอ
ครับครับครับประมาณนี้
ซึ่งมีคนแล้วรอพ่อมา
แล้วถ้าทางทางทาง
พระนอนเยี่ยมยัด
เอ่อทางกรุงเทพเขาจะเรียกอาเอียกับอากง
ครับใช่ครับ
เอียอากงครับ
คือ
ไม่ได้บังคับแต่คนประสบแหละ
แต่ถ้าถ้าเกิดว่า สำหรับผมสำหรับผมนี่ผมเชื่อเต็มร้อยว่าผมประสบกับเอ่อครอบครัวผมเอง
คนที่ประสบอ่ะประสบ ผมอยู่ประจวบรถรถความหลังคาหายหมดเลยนะ แล้วก็ไม่เป็นไร
เขาลงลงตั้งแต่
เพราะว่าของที่บ้านหายนี่จะมักจะได้คืน
เออลงได้
ถ้าขอของแกจะแกแก
นั่นนะ
แม่แม่ก็มาไหว้พระ
แกจะแกจะให้แกจะให้
เออ ท่านเลยให้
อืม
แต่ว่าแกต้องอยู่ในศีลในธรรม
ท่านกุศล
เมื่อก่อนยังเป็นอ่าอ้ำสังกะสีอ้ำ
อืม
เออ
มุงจากอยู่ไง
โอ้
แล้วแม่เขาไปไหว้พระไปไหว้พระที่อ้ำ
อยู่อยู่ที่ที่ตรงไหน
อ่าอ่าอาร์มอาร์มอยู่อยู่อยู่อำเภออะไรแล้วตรงตรงจุดไหนอาร์ม
ที่อำ
อำอำเภอเมืองไงนะพวกเราบางเหนียวอำเภอเมือง
เอาไปอำเภอเมืองอำเภอเมือง
อำเภออำเภออำเภอเมือง
ตำตำบลตำบลครับ
ตลาดใหญ่
ตำบลใหญ่อะครับ
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่อ๋อ
ครับ
ที่ภูเก็ตนี่แหละ
อ่าชื่อขอขอชื่ออีกสักครั้งหนึ่งชื่อชื่ออาร์ม
ที่อำอะไร
เหนียว
เทพราศีอะนะ
อาร์มเหนียว
บางบางเหนียว บางเหนียวบางเหลียว
อ่าอาร์มบางเหนียว
บางเหนียวครับบาง
บางเหนียวโอเค
มีแต่บางเหนียวบางเหลียว
บางเหลียว
บางเหลียว
บางเหนียว บางเหนียว
บางเหนียว
บางเหนียว
อ๋อหนังเหนียวนี่นะครับโอเค
ตอนนี้
ส่งพระจากตั้งแต่หกขวบ
อ๋อพระจันทร์หกขวบ
เออถ้าตั้งแต่
เป็นขี่คออยู่เลยนะ
ก็อ๋อสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุอาสาธุ
อ่ะเดี๋ยวน้องน้องชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว
ออกัส
เป็นไงนั่นแหละ
นาย
ในครับ
ไนท์อ๋อนายไนท์โอเคนะครับ
ดีแล้วสาธุสาธุเป็นจริง
อ๋อแปงกิม
อ่าเป็นทองครับ แปลว่าทอง
ครับ
อืมอืม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แล้ว
มือถืออย่าลืมเอาไปมือถืออ่ะมือถืออืมอืมเสื้อเสื้อเสื้อครับเสื้อโอเค